สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้นะครับเป็นกับมีโอกาสได้กลับบ้านนะครับอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมสู่ช่อม่วงรีสอร์ทกับสิพาพี่น้องนะครับมาชมบรรยากาศเก่าๆแล้วก็เล่าวัยเด็กไปกับช่อม่วงรีสอร์ทนะครับผมว่าเบนเคยอยู่หม่องใดกินหม่องใดเฮ็ดอีหยังอยู่อยู่ในนี่นะครับผมไป ครับผมพี่น้องครับสมัยตะกี้นะครับช่อม่วงรีสอร์ทนะครับเป็นบริเวณที่มีแต่ต้นบักม่วงมีเป็นเป็นสวนมะม่วงของคุณย่าคุณปู่นะครับแล้วก็เป็นคอกหมูสมัยตะกี้นะฮะแล้วก็ตกมาถึงรุ่นคุณป้าคุณพ่อนะครับผมกะมีการทำรีสอร์ทกันขึ้นมานะครับในบริเวณของสวนมะม่วงนะครับ ตะกี้เอิ้นว่าบ้านสวน สมัยเด็กน้อยนะครับผมก็สิมีห้าห้องแรกก็คือห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องห้าแล้วพวกเว้นก็สิมาปลูกต้นไม้กันอยู่หน้าห้องและตอนนี้นะครับช่อม่วงรีสอร์ทนะครับก็มี ประมาณยี่สิบห้องไปแล้วนะครับว้าว มาดูมาดูโลโก้ลุงหนวดนี่คือรูปพ่อเราเอง ดูลุงหนวดเต้นครับบริเวณนี้ก็ได้กลายเป็น แมวโรงจอดรถไปแล้วที่เก็บของ แมว ในพื้นที่นะครับของช่อม่วงรีสอร์ทนะครับผมก็สิมีพื้นที่ว่างนะครับคุณป้านะครับผมโดยความขยันของเพิ่นนะครับกับปลูกผักออร์แกนิกนะครับไว้ขายในตลาดด้วยนะครับเป็นระบบน้ำวนข้างหน้าก็จะเป็นร้านอาหารร้านอาหารตอนนี้ก็บ่มีคนเฮ็ดแล้ว สถานที่ตรงนี้นะครับผมก็เคยมีการจัดงานแต่งจัดงานกินเลี้ยงจัดงานหลายๆอย่างนะครับ มากลับมาอีกเทื่อหนึ่งก็รู้สึกคิดฮอดคิดถึงนะครับเคยพาหมอลำมา มีหลายคนแล้วนะครับมากินข้าวกันที่ตรงนี้นะครับในสมัยที่ยังเปิดร้านอยู่นะครับ ครับผมกับผ่านไปแล้วนะครับผมกับชีวิตวัยเด็กและก็ช่อม่วงรีสอร์ทนะครับผมที่เราเคยอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับผมฝากพี่น้องกันแล้วนำกันแล้วกันนะครับ ไปหามาแว่ไปหามาแวไปหามาแว <laughs> ไปหามาแวกันครับผมบ้าน กะอยู่ที่ อ่าห่างจากตัวอำเภอสว่างแดนดินประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับผมหันหน้าไปทางอำเภอสองดาวนะครับผมเชิญแวะได้กันที่ช่อม่วงรีสอร์ทนะครับ ฝากกดติดตามน้ำกันแล้วกันนะครับผมสำหรับช่องมารักมารุตนะครับผมติดตามแล้วกด subscribe น้ำเด้อครับพี่น้องเวลาเป็นลงคลิปคลิปหนานะครับ พี่น้องสิได้เห็นกันก่อนผู้ใดเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับไปแล้ว อย่าไป